สำหรับใครที่เป็นผีน้อยแล้วก็ติดตมเกาหลีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Seven Knights ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีที่เปิดให้บริการล่าสุดในวันนี้เลยให้ฟังนะครับ รับรองว่าวิธีนี้ทำได้ทุกคนแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกนะครับบอกก่อนว่าผมเล่นเกมนี้ผ่าน LD Player เก้า นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับถ้าใครที่ติดตั้งเกมอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ลบทิ้งก่อนเลยนะครับจากนั้นนะครับให้ทำการต่อ VPN ไปที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ถ้าใครใช้ Windows นะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องไปโหลดโปรแกรม VPN อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำวิธีการเปิดการใช้งาน VPN ผ่าน Setting ของ Windows เองเลย อันนี้คือใช้ได้ฟรีตลอดนะครับก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนขั้นต่อไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้ง LD Player นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสามารถคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็ติดตั้ง LD Player ได้เลย และในระหว่างติดตั้งเนี่ยก็ให้กดหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับและเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวกลับมาอีกที ส่วนใครที่มี LD Player อยู่แล้วเคลียร์เกมออกจากเครื่องแล้วเนี่ยไปลุยกันต่อได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาดูวิธีการเปิดใช้งาน VPN Setting บน Windows ก่อนวิธีนี้คุณไม่จำเป็นต้องโหลดโปรแกรมอะไร แล้วก็ใช้ฟรีได้ตลอดนะครับให้คุณเข้ามาที่เว็บไซต์ VPN Gate นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันจะมีรายชื่อของ VPN อยู่นะครับเนี่ยจะดูธงเป็นหลักตอนนี้เราต้องการประเทศเกาหลีใช่ไหมครับคุณก็มองหาของประเทศเกาหลีมาสักอันหนึ่งนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆอ่ะสมมติเจอแล้วนะครับว่าเป็นประเทศเกาหลีนะครับให้คุณทำการดูว่า VPN นั้นเนี่ยมีคนใช้เยอะไหม speed เท่าไหร่ แล้วก็เปิดมาแล้วกี่วันนะครับเมื่อคุณเลือกได้แล้วนะครับให้คุณทำการ Copy นะครับสีเขียวๆตรงนี้นะครับนี่นะตรงนี้นะที่เป็น ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับลิงก์ของ VPN ตรงนี้ให้ทำการคลิกขวา Copy ไว้ จากนั้นนะครับให้กลับมาที่หน้าจอ Windows ของคุณนะครับคลิกไปที่ Search ก็ได้นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า VPN Setting นะครับอ่าเนี่ยแค่พิมพ์ไป VPN เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้ว ให้ทำการเปิด VPN Setting ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณมองที่เมนูแรกนะครับ มันเขียนว่า VPN Connection นะครับ ก็ให้คลิกที่ Add VPN ได้เลย มันก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ออกมานะครับ Connection Name เนี่ยก็ให้ตั้งชื่อไปอ่ะสมมติเป็นเป็น Korea สอง แล้วกันพอดีผมใส่ไปแล้วอันนึงนะครับ อันนี้จะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคน ต่อมานะครับ Server Name นะครับก็ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ paste ไอตัว VPN ที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้นะครับลงไปตรง VPN type นี่เป็น Automatic นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น username and password ในส่วนของ username and password เนี่ยอันนี้คือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะแต่ผมแนะนำใส่เป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้นะครับ อ่ะ ใส่ไปนะครับ แล้วก็คลิก save ให้เรียบร้อย พอ save ไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยมันจะมี VPN ของเดิมอันนี้ที่ผมใช้จริง แล้วก็ที่ผม add เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็น Korea สอง นะครับ แต่ของเพื่อนๆก็จะมีอันเดียวเนาะ ตามที่เพื่อนๆตั้งชื่อไว้นะครับ ให้ทำการคลิก Connect ได้เลย อันนี้เดี๋ยวขอในตัวอย่างขออนุญาตเลือกคลิก Connect เป็น Korea VPN นะครับ เมื่อทำการคลิก Connect VPN เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราไปทำการตรวจสอบว่าตอนนี้ VPN Connect หรือยังนะครับ คลิกที่รูป Connection ขวาล่างของคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าของผมมันขึ้นตรงนี้นะว่า Korea VPN นะครับ ถ้าคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะบอกว่าเนี่ย Connect อยู่นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น จากนั้นนะครับให้เรากลับมาที่ LD Player นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ LD Store เมื่อเข้ามาที่ LD Store นะครับ คุณกดค้นหาได้เลยนะครับ เนี่ยผมพิมพ์ค้นหา Seven Knights ไว้นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ มันก็จะเจออย่างของผมเนี่ยขึ้นมาแบบ Seven Knights Rebirth นะครับซ้ายบนสุดเลยนะครับ ให้คุณคลิกติดตั้งได้เลย ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ Connect VPN ที่คอมของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีเกมที่เป็นแบบเกมเกาหลี ภาษาเกาหลี โฆษณาโฆษณาอะไรก็จะเป็นแบบเกาหลี ถ้ามันขึ้นมาแล้วเห็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่า VPN ของคุณเนี่ยใช้การได้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณทำการติดตั้ง Seven Knights Rebirth ผ่าน แอล ดี Store ให้เรียบร้อย เมื่อคุณทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณจะได้ไอคอน Seven Knights มา ก็ให้ทำการคลิกเข้าเกมได้เลยนะครับ เมื่อคุณเข้าเกมมานะครับ มันจะเข้าสู่หน้าโหลด patch นะครับ มันก็จะมี patch อยู่อันนึงที่เป็น patch ใหญ่มากนะครับ ประมาณสี่กิกนะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยคุณสามารถปิด VPN ได้ชั่วคราวนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ตอนที่โหลด patch สี่กิกใกล้จะเสร็จเนี่ย ให้เปิด VPN อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่มันแบบสักประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ก่อนที่จะเสร็จนะครับ ให้ Connect VPN ไปที่เกาหลีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้มันโหลด patch ให้เสร็จให้เรียบร้อย เมื่อโหลด patch เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการปิดเกมหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้คลิกที่ Korea VPN ที่เรา Connect ไว้ใช่ไหมครับ Disconnect ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะใช้อินเทอร์เน็ตของเราปกติแล้วนะครับ ไม่ได้มีการ Connect VPN ใดๆแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เข้าเกมอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคลิกเข้าเกมมาอีกครั้งนะครับ คุณก็จะอยู่ที่หน้าเข้าเกมตรงนี้เลยนะ ให้คลิก Tap to Start นะครับ มันจะขึ้นมาถามนะครับว่าคุณจะล็อกอินด้วย Account อะไรนะครับ ผมแนะนำนะ ไม่ต้องสมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เลือกล็อกอินด้วย Guest Account นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยผมไม่ได้ต่อ VPN นะครับ ก็สามารถเข้าเกมได้ปกตินะครับ แล้วจากนั้นก็ไปลุยกันได้เลยนะกับเกมที่เรารักนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะสามารถเล่น Seven Knights ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีผ่าน พี ซี โดยผ่านโปรแกรม Emulator LD Player เก้า ได้แล้วนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมที่ทุกคนชื่นชอบกันละกัน ส่วนตัวผมเองก็ชื่นชอบเกมนี้มากนะครับ สมัยก่อน เรียกว่าเป็นเกมมือถือเกมแรกที่เล่นจริงจังที่เติมเงินเลยก็ว่าได้นะครับ โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับทำได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยพิมพ์ถามกันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ ใครที่ทำได้แล้วก็อย่าลืมมาขอกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กันคนละทีก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ